มาครับ วันนี้สดสดร้อนๆ อีกคันหนึ่งที่สวยยังไง เดี๋ยวรีบให้ล้างให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย MAZDA3 2.0 SP ตัวนี้ท็อปสุด 5 ประตูแฮชแบ็กออกห้างล้าน 2 ได้ ไฟหน้าวงแหวนโปรเจคเตอร์ กระจังรับลมขนาดใหญ่ ล้อแม็กขอบ 18 ยางมิชลินช่องเก็บสัมภาระกว้างมาก พวงมาลัย multifunction ควบคุมทุกอย่างผ่านพวงมาลัยได้เลย เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้มีจอยสติ๊กตรงกลางนะ แอร์ดิจิตอลแบ่งแยกซ้ายขวา ดูเลขไมล์70,000 กว่า มือเดียวไมล์แท้ไม่เคยชน service ศูนย์ตลอด มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ ดูได้ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง เซ็นเซอร์ รอบคัน เครื่องเสียง BOSE เบาะหนังด้ายแดงปรับไฟฟ้านะครับผม เหมือนกันเบาะหลัง เบาะดำด้ายแดง มาดูเครื่องเบนซิน 2,000 นะครับ ตัวนี้ภายในฝากระโปรงแน่นอน ScanCar รักษามาตรฐานนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ทุกจุดน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยทำสี เรามีใบตรวจสภาพให้นะครับผม เกรด A ทุกคัน 5 ดาวแน่นอน สรุปเลย MAZDA3 2.0 SP ท็อปสุดตารางนะครับ คันนี้ออกใหม่1.19 ล้านวันนี้ครับ เหลือแค่ครึ่งเดียว 579,000 มาเอาไปเลยนะครับ ย้ำอีกที 579,000 มาครับ